อร่อยมากเลยนะคะ อาหารเที่ยงวันนี้ by เชฟท็อป
เยี่ยมครับเยี่ยม
มีอะไรบ้างเนี่ย อ่า
อันนี้คือย่างหมูครับนุ่มๆครับผม
อืม by เชฟท็อปนะคะแกง
อือ แกงหน่อไม้ครับผม
ใครทำเนี่ย
อันนี้ป้าทำครับอร่อยมากเลยครับกลมกล่อม
เออแล้วก็หน่อไม้มาจากไหน
หน่อไม้มาจากครีเอเตอร์คนดังครับเชวีแดงอาจครับผม
อืม เอออันนี้
อันนี้เป็นส้มตำครับ by พี่กิตติพงศ์นะครับผม
มะละกอใครจากฝรั่งบ้านสวนนะคะ
มะละกอ ใช่ครับ
อ่าผักเยอะๆนะคะนี่อะไรนี่
ป่นเห็ดโป่งครับจากคนไข้เอามาฝากนะครับผมเนี่
เออเอออันนี้แกงหน่อไม้ยั่วๆเลยนะคะ
ยอืม
ผักล่ะจากที่ไหนเนี่ย
อ่าบ้านพ่อแพทย์ครับ
บ้านพ่อแพทย์
พ่อแพทย์อ่า
สวนพ่อแพทย์นะคะ
มา
วันนี้มีหน่วยทันตกรรมจากโรงพยาบาลนาตาลมา ออกหน่วยที่รพสตปากแซงนะคะ รวมรับประทานอาหารด้วยกันค่ะ สนใจมาทานด้วยกันไหมคะขอบคุณทุกท่านค่ะที่รับชมค่ะ